ปีที่แล้วอ่ะมันไม่เผาลอกปีนี้เผาจริงแล้วก็แบบเศรษฐกิจกำลังย่ำแย่นักท่องเที่ยวไม่เข้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
เผาหลอก อืม
ทำยังไงกับความสุขที่มันเป็นเรื่องของมีเรื่องของการเงิน financial ด้วย
เราก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกที่จะทิ้งเงินเยอะกว่ามาใช้เงินน้อยกว่า
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีความมั่นคงทางการเงินแต่เรามีความมั่นคง
อืม ทำความสุขเหรอ
ทางความสุขกับเรื่องของกิจการที่เราพยายามสร้างมัน เราเลือกโจทย์ยากเอง
อืม
เรามาอยู่ในที่ที่ traffic น้อยเอง
อืม
แต่ข้อดีก็คือมันช่วยสอนเราหลายๆอย่างมากเลยอะทำให้ทุกๆอย่างที่เราต้องทำในทุกๆวันอะมันเป็นการทำงานที่ยากอยู่แล้ว
อืม อืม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 
พอมันการทำงานที่ยากอยู่แล้วปุ๊บอะเราจะไม่รู้สึกอะไรไปมากกว่านี้แหละ
อืมอืมอืม
ในขณะที่บางคนเขาอาจจะอยู่ที่แบบแค่เปิดร้าน
อืม
อร่อยนิดเดียวคนมาเยอะก็ได้นะหรือไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็ได้มันก็ขายได้เพราะว่า
อ่า อ่า อืม อืม
มันมีลูกค้ารออยู่แล้วอะแต่ในขณะของเราเราต้องวิ่งไปหาลูกค้าทุกวันเงี้ย
อืมอืมอืม อืม อืม
มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างลงรายละเอียดแล้วก็ทำงานให้มันครอบคลุมในส่วนนั้นให้มันมากที่สุด
อืม อืม
ก็
แนะนำคนยังไงดี
เราว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะลอง คุยกับตัวเองจริงๆอะครับว่ายังอยากทำงานประจำอยู่
เออ อืม
หรืออยากออก ถ้าสำหรับเราเราก็รู้สึกว่าถ้ามีงานประจำทำอยู่แล้วอะครับมันอาจจะไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับว่าจะทำต่อหรือว่าจะต้องออกไปทำอย่างอื่นเราแค่ลองหามุมมองที่ทำงานประจำให้มีความสุขดูก่อนไหม
หรือทำสองจ็อบไปเลยค่ะมีงานประจำก่อนงานประจำให้แน่นเก็บเงินให้หนักอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็ลองหางานเสริมไปก่อนแล้วทำควบคู่กันไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วว่าอันนั้นมันก็เป็นแผนที่แบบ safe safe หน่อยเนอะ
safe ใช่
แล้วถามว่าแล้วถ้าตัดสินใจแบบเราไปเลยอ่ะมันก็ทำได้นะ
อืมอืม
แต่ก็ต้องยอมรับในผลที่มันจะเกิดขึ้นนะเพราะตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่จะทำแบบนั้น
ใช่ แต่เตือนก่อนนะว่าทุกคนเพราะว่าตอนที่พี่ไม้ยอยทำอ่ะเขาค่อนข้างวางแผนอยู่นะแล้วเขาคือเขาก็มีเงินเก็บในระดับหนึ่งที่จะพอใช้จ่ายหรือมีเงินลงทุนในระดับที่แบบประมาณ6 เดือนเนาะอ่าใช่คือเขามีการวางแผนแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบลองวางแผนให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรไปแล้วกันเนาะ
เยอะ ยังอยู่ได้ เพราะเราเลือกทำในสเกลเล็กด้วย
อืม ใช่ต่างจังหวัดใช่ใช่
ก็ผมว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้อยู่ประเด็นมันอาจจะไม่อยู่ที่เศรษฐกิจดีหรือไม่ดีก็ได้นะประเด็นมันคือเราใช้ชีวิตยังไงให้ทุกวันเราตื่นมาแล้วยังแบบยิ้ม
เออ
happy แล้วบอกตัวเองว่า
อืม
เฮ้ยมันโอเคเฮ้ยวันนี้แม่งโคตรดีเลย
อืม อืมอืม
เราว่าประเด็นอยู่ตรงนั้นมากกว่า
ใช่ใช่ใช่